สวยครับ และกรีดมันให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้เอาแล้วครับนี่คือโอ้โหเอ็มบัปเป้ท้าวิ่งแข่งเลยโอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรของเอ็มบัปเป้วะน่ะท้าวิ่งแข่งเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน เฮ้ย สวยครับเอาแล้วครับเอ็มบัปเป้ได้จับบอลอีกแล้วเอ็มบัปเป้เฮ้ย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 โอ้โห นี่คือเอ็มบัปเป้คุณผู้ชม นี่คือ นี่คือ เอ็มบัปเป้ กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จุก็ได้มีโอกาสมารีวิวทีมให้คุณผู้ชมทางบ้านนั่นก็คือฟูลทีมชาติ France ในมูลค่า 100,100 158นะฮะไม่ใช่ 100,000 นะครับประมาณ160ล้านล้านละกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างโอ้โห เห็นพี่เอ็มบัปเป้แล้วโอแม่เจ้าเอ็มบัปเป้25 TY บวก6เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยไม่เคยเล่นนะเคยเล่นแต่บวก5นะครับดูราคาหน่อยโอ้โห 24,000นะครับโอ้ my god นะฮะเดี๋ยวต้องมาลองเล่นกันหน่อยละกันนะครับมาดูตัวต่อไปครับเบนเซม่า DC คุณผู้ชมเฮ้ยตัวนี้สองเท้าร้าวทรวงในนะฮะตัวนี้ก็เคยเล่นมาแล้วบ้างนะฮะแต่ว่ามาเขาเรียกว่าอะไรได้กลับมาเล่นอีกแล้วกันนะครับก็ตัวนี้มูลค่า 10,000 นะฮะ 11,000 M นะครับเดี๋ยวก็เหมือนเดิมในฟูลทีมชาติ France ก็ต้องลองซะหน่อยนะฮะมาดูในส่วนของปีกซ้ายครับตัวนี้น่าสนใจนะฮะเพราะจูไม่เคยเล่นนะครับเดมเบเล่25 TY speed ต้น150โอแม่เจ้า น่าเล่นจัดน่าลองนะฮะฟอร์มกำลัง peak ด้วยเดมเบเล่ตัวนี้นะฮะ 36,000 ล้านล้านนะครับโอ้โหโอ้ my god นะฮะ ส่วนปีกขวานะครับก็เป็นอองตวนกรีดมัน CC บวก8โอ้โหตัวนี้ก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะตอนทำบาซ่าตอนนั้นนะครับก็ราคาเกือบ 10,000 M นะตัวนี้นะครับคิดว่าน่าจะเก่งอ่ะเป็นกรีดมันที่มีเลี้ยงบอลเร็วด้วยนะครับมาดูในส่วนของคู่กลางรับครับก็จะเป็นราบิโอปียูเว่นะฮะตัวนี้ก็เคยเล่นมาแล้วแหละนะฟิลเปอร์ตีไหมนะครับแต่ว่าเมื่ออยู่ในบูธ France นะครับก็น่าจะมันอยู่นะครับและจับคู่กับคามาร่า25 TY นะครับคามาร่า25 TY นะฮะโอ้โห ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย เกือบ 5,000M นะ ก็น่าลองน่าสนใจดูนะครับดูค่าพลังดีอยู่นะครับส่วนแบ็กซ้ายครับก็จะเป็น TOLL นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว meta นะฮะหลายคนคงรู้จักสรรพคุณกันแล้วนะครับส่วนแบ็กขวานะครับเป็นอะไรเนี่ยเกนเดรนะครับ23 hard work บวก8นะครับก็เร็วจี๊ดดีนะมาดูในส่วนของคู่เซนเตอร์ครับก็จะเป็นปาวา UT บวก8นะครับปาวา UT บวก8นี่ก็ได้จับคู่กับ วิเอรา UT นะครับเป็นตัวหนึ่งเร็วตัวหนึ่งชนแน่นแต่ผมว่าวิเอร่าก็ไม่แย่นะครับตัวนี้ก็มีความเร็วเหมือนกันนะครับเมื่อจับคู่กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับส่วนผู้รักษาประตูครับเป็นฮูโกยอริสปี 24 Live นะครับก็เป็นผู้รักษาประตูลด FP นะตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำ full ฝรั่งเศสนะครับทีม color ก็จะเป็น OVR บวก3เลี้ยงบอลบวก2แล้วก็ส่งสั้นบวก1นั่นเองนะครับผมและถ้าใครจัดตามเซตนี้นะครับก็จะได้ฟีเจอร์ฝรั่งเศส 22 นะครับได้ speed ต้นบวก3คล่องตัวบวก3ปฏิกิริยาบวก2แล้วก็ควบคุมบอลบวก2นั่นเองถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจูจะพาไปชมความโหดเหี้ยมกระเทียมพริกไทยดำพริกไทยดองของฟูฝรั่งเศสชุดนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ มาเช่คามาร่า ราบิโอและเห็นลูกนี้เดมเบเล่เท่จุงเบยหลอกล่อ โอ้โหดูเดมเบเล่เท่จุงเบยมาด้วยความเร็วซิ่งระดับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลูกนี้เป็นลูกสูตรอีกแล้ว ผมว่ามีโอกาสนะเนี่ย มีโอกาสนะลูกนี้เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โหโกปัดเข้าไปเลยคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับ เคลียร์มา ไปครับมาที่เอ็มบัปเปีย เอ็มบัปเปียให้มาลูกนี้แล้วดูความเร็วของเดมเบเลีย เดมเบเลียตอกส้นมาที่เบนเซเมีย เบนเซเมีย first touch ลูกนี้แล้วโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือเบนเซม่า ไปครับเวียล่า มาแช่ปาวา มาแช่ แล้วดูกรีดมันวิ่งสอดแทรกลูกนี้เบนเซม่า killer pass คุณผู้ชม และยิงลูกนี้สวยๆครับนี่คือการ killer pass ที่ jujija ที่สุดในโลก เฮ้ย เอาครับดักลูกนี้ได้เดมเบเล่ให้เข้ากลางมา กรีดมัน กรีดมันหลอกล่อกรีดมันหลอกล่อหลอกล่อล่อแล้วล่ออีกหลอกแล้วหลอกอีกหลอกหลอกผมด้วยกรีดมันให้มาเอ็มเบเล่เดมเบเล่เอ็มบัปเป้ สวยครับลาบิโอดักได้ให้มาที่เดมเบเล่และกดด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน มาครับเริ่มเซตกันใหม่ให้มาที่เบนเซม่า เบนเซม่าเบนเซม่าเห็นลูกนี้เบนเซม่า killer pass คุณผู้ชมเบนเซม่า killer pass แล้วอองตวนกิดมัน ยิงด้วยขวา นี่แน่อ้าว ปั๊มบอลมาได้ครับเอาแล้วครับเซตกันใหม่ลูกนี้นาทีบาป นาทีบาป นาทีบาปจ้าบจริงๆแล้วให้มาเบนเซม่าลูกนี้กดด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน และลูกนี้เป็นลูกสูตรจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้าประกวดโอ้โห สวยครับยอริส คว้างออกมา ยิดมันเบิ้ลคืนทำชิ่ง1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ลูกนี้ทำชิ่ง12จังหวะ ทำชิ่ง12จังหวะแล้วให้มาที่กีดมันกดด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน นี่แน่ปาวา ปาวาให้มาไม่ออกครับลูกนี้เดมเบเล่คามาร่าเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้พลิกได้บอลอยู่ มาที่เอ็มบัปเป้เบนเซม่า เบนเซม่าให้มาลูกนี้ราบิโอเท้าขวาว่าไงโอ้โหราบิโอเท้าขวาว่าไงเลยจ๊ะ สวยครับ ดักไว้แบบสวยๆแล้วให้มาลูกนี้เอาแล้วครับเบนเซม่าเห็นเอ็มบัปเป้วิ่งแล้วใช้ความเร็วที่มีอยู่ทั้งหมดดึงหลอกล่อหลอกแล้วหลอกอีกแล้วปาดมาลูกนี้นี่คือการประสานงานของสองสัญชาติสองกองหน้าฝรั่งเศส สวยครับปาวามาที่เบนเซม่าลูกนี้เห็นเอ็มบัปเป้วิ่งก็ต้องขอท้าหน่อยขอท้าหน่อยเอ็มบัปเป้บอกว่าขอท้าหน่อยครับขอท้าหน่อยแล้วก็ โอ้โห ความคมของเอ็มบัปเป้บวกกับความเร็วเท่ากับ very good First touch เป็นอะไรงงมากใช่ใช่ ผมรู้สึกว่า first touch ก็แปลกๆการส่งบอลก็แปลกๆผมว่าเขาแอบปรับอะไรสักอย่างนี่แหละและเอ็มบัปเป้ปั่นลูกนี้คมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน และลูกนี้เปิดมาปาวาขึ้นโคกครับคุณผู้ชมทางบ้าน คามาร่า หลอกล่อมาก่อนคิดมัน และลูกนี้เบนเซม่าจ่าย killer pass อีกแล้วคนดูหู เบนเซม่าจ่ายบอลดีเกิน โอ้เอา และดูหูแล้วโอ้โหปาวาวิ่งมาจากไหนครับเนี่ยนี่คือกองหลังที่วิ่งมาซ้ำ โอเค เกนเรฮะอ่านเกมไว้แบบสวยๆ เวล่าบังบอล มาแจ้คามาร่าไปคนเดียวคามาร่าไปคนเดียวเป้าเปียว จานโอ้โห กีดมันครับไปแล้วกีดมันแล้วให้มาเบนเซกีดมันให้เบนเซกีดมันหลอกล่อแล้วกดด้วยซ้ายคมๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน ใช่ครับ และกีดมันให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้เอาแล้วครับนี่คือโอ้โหเอ็มบัปเป้ท้าวิ่งแข่งเลยโอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้โหอะไรของเอ็มบัปเป้วะน่ะท้าวิ่งแข่งเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน และลูกนี้เอ็มบัปเป้เปิดมาให้เบนเซม่าโขกเน้นๆเข้าไปไป สวย ไป เบนเซม่าให้คมๆมาเอ็มบัปเป้เอาละ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ครับคุณผู้ชมทางบ้าน เฮ้ย สวยครับเอาแล้วครับเอ็มบัปเป้ได้จับบอลอีกแล้วเอ็มบัปเป้เฮ้ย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 โอ้โห นี่คือเอ็มบัปเป้คุณผู้ชม นี่คือ นี่คือ เอ็มบัปเป้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟูฝรั่งเศสชูชื่นของเราคุณผู้ชมครับเอ็มบัปเป้นะฮะบวก6ตัวนี้ไม่ธรรมดา นะครับการยิงไกลยิงปั่นหรือพลังการยิงหรือแม้แต่ความเร็วของเขาที่จัดจ้านเหลือเกินมีช็อตให้เห็นหลายช็อตที่กระซวกกองหลังออกเป็นเสี่ยงๆไม่มีใครตามทันเอ็มบัปเป้ตัวนี้บวก6นี่ก็ถือว่า เก่งนะเก่งมากแหละ นะครับใช้คำว่าเก่งมากแล้วกันแต่ว่าผมมองว่าข้อเสียมันคือเรื่องของ ความบอบบางนะเอ็มบัปเป้ตัวเนี้ยนะครับถ้าเล่นบวก5เนี่ยก็ต้องระวังไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องความบอบบางนะแต่สิ่งที่มาทดแทนคือเรื่องของความเร็วการจบสกอร์นะครับที่คมมากๆการปั่นการยิงไกลนอกกรอบเอ็มบัปเป้ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับมาดูในส่วนของกลางรุกครับคุณผู้ชมเบนเซม่า DC ตัวนี้จ่ายบอลดีมากนะถ้าใครดูจากไฮไลท์จะเห็นว่า เบนเซม่า DC เนี่ย มีช็อต killer pass ให้เห็นแบบหลายช็อตมากนะครับคือจ่ายบอลคมมากอ่ะคือแทงบอลทะลุช่องนี่คือแบบว่าคือ very good เลยนะฮะยิงไกลยิงปั่นนอกกรอบได้นะผมแนะนำให้ยืนหน้าต่ำกับกลางรุกแล้วกันนะครับถ้าไปเป็นหน้าเป้าผมอาจจะ ข้อเสียมันอาจจะเป็นเรื่องของความอืดความหนืดนิดนึงนะความคล่องอาจจะไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่แต่ว่าก็เล่นได้นะครับตัวนี้จะเก่งก็ต่อเมื่อได้ยิงได้ส่งบอลนะครับในส่วนของปีกซ้ายปีกขวานะฮะเดมเบเล่กับจิตมันก็พร้อมที่จะวิ่งแทงทะลุช่อง กระซวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาออกเป็นเสี่ยงๆเช่นกันนะทั้ง2ตัวมีความพลิ้วไหวดั่งสายน้ำ นะครับ2ตัวนี้คือไม่ธรรมดานะครับตัวหนึ่ง 36,000 ตัวหนึ่ง 8,000 นะฮะเอาตัว 8,000 ดีกว่านะครับ นะฮะถ้าใครมีงบก็จัดได้ครับเดมเบเล่25 TY ไม่มีปัญหานะตัวนี้ผิวนะครับแต่ข้อเสียมันก็คือความบอบบางนั่นแหละนะครับ มันก็ ใช้คำว่าได้อยู่แล้วกันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มาทดแทนเรื่องการไปกับบอล speed ความเร็วอะไรอย่างนี้มันก็พอทดแทนกันได้ทั้ง2ตัวนะครับไม่ว่าจะเล่นตัดปั่นเล่นวิ่งกระชากลากเลื้อยตอบโจทย์ทั้งคู่นะครับมาดูในส่วนของคู่กลางรับหน่อยนะฮะสิ่งที่เราเป็นห่วงคือเรื่องของเท้าก่อนเลย อันดับแรกคือกลางรับฝรั่งเศสเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันเท้าไม่ค่อยดีนะ แต่ค่าพลังนักเตะมันดีแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือมันค่อนข้างที่จะบังคับเรานิดนึง นะให้เล่นแบบว่า ให้เล่นเท้าข้างที่ถนัดเกินไปอ่ะบางทีจังหวะต้องยิงขวาเงี้ยกลับแบบ มันก็ไม่ค่อยกล้าเนาะ นะครับก็เป็นข้อเสียแล้วกันนะส่วนเรื่องเกมรับเนี่ยผมก็มองว่าดูดีนะ ไอตัวนี้อาจจะตัวเล็กไปนิดนึงแต่ว่าการเบียดการชนใช้ได้ นะครับใช้ได้พลังการยิงดีนะครับเอาเป็นว่าเป็นกองกลางฝรั่งเศสที่ยิงไกลดีทั้งคู่แล้วกัน นะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นเตโอกับ เกนเดร ผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะประมาณนี้แหละเนาะอ่ะก็เตโอก็รู้อยู่แล้วมีความเร็วนะครับเกนเดก็เร็วเล่นเกมรับดีเกมลุกดีนะการเปิดบอลก็ค่อนข้างใช้ได้แล้วกัน เนาะใช้คำว่าค่อนข้างใช้ได้ นะครับก็เปิดบอล130ทั้งคู่อ่ะ2ตัวนะครับเกมลุกเกมรับก็ได้หมด นะครับแต่เกนไอตัวเนี้ยแบ็คขวาเนี่ยน่าจะข้อเสียคือเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยน่าจะมีปัญหาอยู่นะตัวมันเล็กแต่ว่ามันโดดสูงนะ ดูดิ ผมถือว่าโอเคนะ2ตัวนี้นะครับถือว่าผ่านอยู่นะครับมาดูในส่วนของคู่เซนเตอร์นะครับก็เป็นปาวา UT กับวิเอรา UT สองตัวนี้เป็นตัวที่มีความเร็วนะ ตัวเนี้ยเบียดดีชนดีอยู่วิเอราเนี่ยมันชนแน่นอยู่ตัวมันใหญ่ไงลูกกลางอากาศดีทั้งคู่นะครับ2ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำนะถ้าใครแบบว่า พวกคุนเด้พวกอุปาเมกาโนมันแพงไปนี่แหละคู่นี้แหละนะครับที่จะตอบโจทย์นะครับ2ตัวก็20ล้านล้านนะครับโดยประมาณผมว่าคุ้มราคาอยู่2ตัวเนี้ยใช้ได้เวียร่าแน่นปาวาเร็ว ชนดีชนดีลูกกลางอากาศดีนะครับผมว่าเล่นได้เล่นได้นะครับ ส่วนผู้รักษาประตูนะฮะก็อย่าไปพูดถึงมันเยอะนะครับไอตัวนี้ถ้าไม่บังคับโกก็ 100% นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ